มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พายุหมุนซัดถล่มบ้านเรือน ต้นทุเรียนหักโค่น เสียหายหลายล้าน 24 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา นายกฤษณะชัยเพชร ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 ตำบลชำราก อำเภอเมืองจังหวัดตราด พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลชำราก เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตราด แล้วก็ชาวบ้านนะคะ ช่วยกันเก็บกวาดรื้อถอนสิ่งปลักหักพัง เป็นบ้านเรือนของชาวบ้านจำนวน 8 หลังคาเรือน พร้อมด้วยต้นไม้ในชุมชน ตามถนนซอยหลายแห่ง เกิดลมพายุเป็นพายุหมุน พัดกระหน่ำในที่เกิดเหตุจนทำให้เกิดความเสียหายค่ะ โดยพบว่าบ้านเรือนของประชาชนถูกพายุพัดสังกะสี กระเบื้อง หลังคาได้รับความเสียหาย ถูกลมพายุหมุน พัดกระจัดกระจาย แรงพายุยังทำให้ต้นไม้ล้มระเนระนาด โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ นอกจากนี้ยังมีสวนทุเรียนของชาวบ้านได้รับความเสียหายอีกหลายสวน บางสวนต้นทุเรียนขนาดอายุกว่า 30 ปีถูกพายุหมุน พัดเอาต้นโค่นล้มลงมา บางต้นพายุหมุนยอดขาดกิ่งฉีกขาด มูลค่าทุเรียนและต้นไม้ไม่ต่ำกว่า 1-2 แสนนะคะ เพราะว่าต้นทุเรียนแต่ละต้นปีที่ผ่านมาให้ผลผลิตต้นละ 150-200 ผล ราคาผลละกว่า 1,000 บาท ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ